สละโสดอีกรอบแล้วนะครับสำหรับอดีตนางงามคุณแม่ลูกหนึ่งเมญ่า นนธวรรณครับกับแฟนหนุ่มหล่อนายแบบชาวสเปน ชาบิ ซึ่งหลังจากที่รักสุกงอมฝ่ายชายก็เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง โดยพิธีวิวาห์ครับจัดขึ้นที่ริมทะเลก็ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก ในงานก็มีคนในครอบครัวเพื่อนๆในและก็นอกวงการมาร่วมเป็นสักขีพยานอย่างอบอุ่นครับ ส่วนในช่วง after party เมญ่าเจ้าสาวป้ายแดงก็ได้โชว์เสียงร้องเพลงเพราะๆ แล้วก็ออกสเต็ปแดนซ์คู่กับแก้วจริญญา จนเพื่อนๆในงานส่งเสียงเชียร์กันสนั่นเลยครับด้านของแก้วเองเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพแชร์ความประทับใจพร้อมอวยพร ก็เขียนแคปชั่นนะครับบอกว่า "Love you to the max my dance buddy รักรักรัก ดีใจที่เพื่อนเจอคนที่พร้อมจะ support ในทุกๆเรื่อง และพากันพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดี I'll always be by your side no matter what รักที่สุดในโลก พาไปนวดด้วยนะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ